สวัสดีค่ะชาวลัคนาและก็ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปครึ่งเดือนหลังนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนะสำหรับชาวลัคนาสิงห์แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่ง ลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ก็ลองฟังดูนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ คือต้องขออภัยไว้ก่อนนะ บางทีอาจจะใช้คำที่ไม่ชัดเจนและอาจจะทำให้เข้าใจผิดนะคะ ถ้ายังไงก็ค่อยๆฟังแล้วกันเนาะ อืม อ่ะ ไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้เป็นคนสวยและรวยนะคะ ช่วงนี้ ชีวิตคุณค่อนข้างมีสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรือว่าใช้ของใช้ของแบรนด์เนมก็ได้ แต่เดือนนี้จะรู้สึกว่ามีตังค์ เดือนนี้จะรู้สึกว่าสุขสบาย ชีวิตมีความมั่นคงนะคะ นี่คือ energy ของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็คือควีนเหรียญ ควีนเหรียญ เหรียญนี่หมายถึง material นะคะ material ก็คือพวกวัตถุต่างๆ อาจจะวัตถุนิยมนิยมของนอกเป็นพิเศษนะ <laughs> ในเดือนนี้ มีความอยากจะเก็บตังไปต่างประเทศนะคะ มีเรื่องของการเดินทาง มีโชค มีลาภด้วยล่ะ ใครเกิดราศีสิงห์ มาแล้วนะ ดวงโชคลาภ อ่า มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะคะ อ่า เป็นไพ่ถ้วย สวยๆสองใบนะ มีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้ใครก็อยากคุยด้วย สวยแล้วมีตังค์ เอา อ่ะ แต่เตือนไว้นิดนึงสำหรับเรื่องของการลงทุนนะคะ ใครที่คิดอยากจะลงทุนในเดือนนี้นะ คุณต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันมีสิบดาบขึ้นมา ก็คือ ต้องพิจารณาดีๆ อย่า อย่าคิดว่าตัวเองดูดวงแล้วโชคดี แล้วก็ลงทุนอะไรไปโดยที่ไม่รู้ข้อมูลนะคะ ไม่ได้นะ ห้ามประมาทแล้วก็ห้ามโลภนะคะ ไม่งั้นคุณจะเสียโชคทันที อ่ะ แต่อันเนี้ยโชคลาภมาจากอะไร มีเกณฑ์ที่จะได้เงินทองโชคลาภจาก อ่ะ อ่ะ มัน มันจะแนวแนวซื้อหวยนะ อะไรอย่างนี้นะ ลอตเตอรี่อย่างเงี้ยนะคะ เสี่ยงโชคอย่างนี้นะ แต่มันจะไม่ใช่โชคจากหุ้นนะ แม่หมอว่า สองก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่ดินบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะได้เงินเยอะ ได้เงินดี ใครที่ เอ่อ มีช่องทางรายได้จากการส่งออกนำเข้าโลจิสติกนะคะ งานต่างประเทศอย่างเงี้ยนะ ค่อนข้างไปได้สวยเลยทีเดียว ใครที่โคงงานกับต่างประเทศหรือทำงานกับต่างประเทศอยู่ โอ้ อ่ะ พูดถึงรายได้ อ่ะ รายได้ไปแล้ว สิ่งที่ต้องระวังก็คือการลงทุนนะคะ โชคจากการลงทุนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในช่วง สอง สัปดาห์นี้คือ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนะ มันก็แค่ครึ่งเดือนเองนะ ถ้าคุณจะลงทุนคุณก็ข้ามช่วงเวลานี้ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยพิจารณาดีๆแล้วกัน ไพ่มันมีไพ่ความผิดหวังอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่สูญเสียอยู่นะ อ่ะ โปรเจกต์ใหม่นะคะ ใครที่คิดว่าเราอยากจะเริ่มต้นเราอยากจะมีโปรเจกต์ใหม่ แม่หมอว่าคุณพับเก็บไปก่อน เพราะว่าคุณยุ่งเกินกว่าที่จะไปทำมันนะคะ เดือนนี้สอง สองสัปดาห์เนี้ย ไม่มีเวลาทำหรอกนะ เขาก็บอกว่าพับไปก่อน กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองก่อนดีกว่า มีทั้งสิบไม้เท้า แล้วก็สิบดาบ คิงดาบ งานเยอะนะคะ งานเยอะแต่เงินก็เยอะอ่ะ กำลังวุ่นวายนะคะ เดือนนี้เป็นไฮไลท์ที่ทำเงินสำหรับคุณ สำหรับใครที่มีกิจการส่วนตัวแล้วก็ค้าขาย คนที่ค้าขายนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือลูกน้องบัญชีเนี่ยนะคะ ใครให้ลูกน้องเก็บเงินแทน ระวังเลยนะว่าลูกน้องจะนับเงินไม่ครบ เงินขาดเงินหาย หรือว่า อ่ะ ไพ่สองใบนี้ระวังเลยนะ ใครที่เล่นแชร์ ใครที่ไปลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใคร ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ตังค์นะคะ แล้วก็โดนเชิดเงินด้วย มีสิทธิ์โดนหักหลังถูกแทงข้างหลังนะคะ เอารัดเอาเปรียบ ดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรธุรกิจอะไรกับใคร หรือว่ามี partner ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ก็คือไม่ควรเลยนะ เขาบอกว่าให้รอจังหวะที่ดีไปก่อน นั่งรอจังหวะสวยๆไปนะคะ อ่ะ กลับมาที่การเงินไปแล้วนะ กลับมาที่การงานนะ หลายๆคนมี มีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วยนะ แบบได้บ้านได้ที่ดินอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้เงินประกัน อ่ะ ได้เงินที่รอคอย เงินตกเบิกอะไรแบบเนี้ย อ่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ต่อมา เอาเรื่องงาน การงานนะคะ อืม งานใหม่ยังไม่เห็นนะ งานใหม่แหละไม่ดี ใครจะย้ายงานแล้วก็คุย คุยเรื่องของการสัมภาษณ์และการเริ่มต้นงานใหม่ตอนนี้คือไม่ดี ให้เลื่อนแผนการย้ายงานออกไปก่อน นะ ก็คือมีแนวโน้มว่างานใหม่เนี่ย เขาจะ เขาไม่ได้บอกสโคปงานตรงไปตรงมากับคุณหรอก หรือคุณค่อนข้างจะถูกเอาเปรียบเยอะนะ อ่ะ คนที่อยู่ทำงานประจำงานประจำเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้องค์กรค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะ เจ้านายก็จิกแล้วก็จ้อง คือเขาก็คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่า อ่า ถูกจับผิดนะ เพราะมันมีไพ่ดาบ ดาบ ดาบนะ อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มีคนจับจ้องคุณเป็นพิเศษ อย่าเพิ่งทำอะไรผิดนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรใต้โต๊ะหรือว่าผิดกฎบริษัทไม่งั้นมันโดนรุนแรงแน่นอน แล้วก็ช่วงนี้ใครที่ขับรถหรือใครที่ทำงานอยู่ภายใต้กฎต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถกฎบริษัทนะคะ พยายามอย่าทำอะไรออกนอกกฎนะ เพราะว่าปัญหามันร้ายแรงและอาจจะแบบ อาจจะต้องออกจากงานได้นะคะ ไพ่สิบดาบสามดาบเนี่ยมันออกจากงานได้ด้วยเรื่องความผิดพลาดที่ เนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเราเป็น The Fool เนี่ย อืม นะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจกฎเกณฑ์มากนักอ่ะ เราอาจจะโดนคาดโทษ แล้วก็ผลเนี่ยจะโดนจัดการทันทีนะ อ่ะ ประมาณนี้ สำหรับใครที่ ถามว่าอ่าแล้วในสถานการณ์ที่มันดูถูกจับจ้องอย่างเงี้ยคุณจะผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้ยังไง ผ่านไปได้นะคะ อย่าทำตัวเด่นเกินไปเนาะ ควีนเหรียญบางทีเนี่ยมันเหมือนกับว่า อ่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ด้วยความสามารถที่เรามีเราได้มาจากความสามารถของเราเองนั่นแหละ เราทำงานหนักมาเราใช้มันสมองมา ก็เขาเรียกว่าถ้าคุณอยากอยู่อย่างสงบเนาะแล้วมีปัญหาน้อยที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ความสำเร็จใดๆก็เก็บไว้ไม่ต้องไม่ต้องอวดเยอะ ไม่ต้องโชว์เยอะ เช่นเอ่อไม่ต้องโพสต์ Facebook เยอะนะคะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเนี่ยไพ่ลักษณะนี้ก็คือมันมีศัตรูที่ไม่ชอบเราอาจจะอิจฉาริษยาหรือจ้องจะแทงข้างหลังเราให้ได้เนี่ยมันก็มีอยู่เยอะนะคะ แต่แน่นอนว่าเขาต้องทำเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขาจะได้ แล้วช่วงนี้เขาก็คืออย่าเพิ่งไปใช้คำพูดที่รุนแรงกับบริวาร ลูกน้อง หรือลูกค้าคนที่เราไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าเขาอาจจะคิดแค้นเราอย่างเงี้ยก็ได้นะอืม ให้ระวังที่สุดก็คือ subordinate ก็คือกลุ่มของลูกน้องหรือลูกค้าใหม่ๆนะคะอ่ะถ้าอยู่เฉยๆได้อยู่เฉยๆไปก่อนนะเสพสุขของตัวเองไปก่อนเออแต่บริวารในช่วงนี้ถามว่ามีดีไหม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดนะคะแต่ก็ระวังลูกน้องนำปัญหามาให้หรือว่าอาจจะมีถ้าคุณมีลูกน้องหลายคนลูกน้องคุณจะลาออกได้หรือว่าเจ็บป่วยนะ อืม ถัดมาความรักสิ มีเกณฑ์เลิกลานะคะคนที่คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยก็อาจจะได้เลิกคบกันไปนะคะอาจจะมีการจับได้เหมือนกันว่าอ้าวเธอมีคนอื่นเธอไปคบคนอื่นนะคะประมาณนี้อาจจะต่างคนต่างมีคนอื่นหรือคุยหลายคนก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่า ไพ่มันเป็น The Fool แล้วก็มีสามดาบอ่ะคนที่อ่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมันก็เหมือนแบบคบไปเรื่อยๆแล้วก็คนที่คุณคุยอยู่อ่ะ ถ้าถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงใช่ไหมเขาค่อนข้างเป็นคนที่ไม่คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรเพื่ออนาคตเลย ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรเลยคิดแต่จะใช้ชีวิตแบบไปวันๆสนุกสนานไปเรื่อยๆนะคะเขาอาจจะมาหวังเกาะคุณก็ได้นะเนี่ยดูๆแล้วอะ ก็ถ้า ปล่อยให้ห่างไปก็ห่างไปได้เลยค่ะแต่ถามว่าจะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไหมสำหรับคนที่คุยๆท่านอื่นๆเนาะก็ไม่มีนะ <laughs> อาจจะแบบ ไปหาใหม่เถอะนะ ไปหาใหม่เถอะคนนี้ก็คือเล่นก็คือปล่อยไปนะคะเป็นคู่ผ่านคู่มาแล้วคู่ผ่าน ส่วนคนที่อ่ะเป็นแฟนกันอยู่นะคะเป็นแฟนกันแล้วเป็นยังไงช่วงนี้ก็ระวังมือที่สามเหมือนกันระวังโดนจับโป๊แตกได้จับโกหกได้นะคะมีความไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีสงครามเย็นแล้วก็แบบเงียบจบกันแบบไม่ดีเลิกคุยกันไปเลยก็ได้มันก็มีเกณฑ์ในลักษณะนี้เหมือนกันแต่ สำหรับคนที่คบมานานคุณก็ไม่ต้องไม่ตื่นตระหนกตกใจเพราะว่าลักษณะแบบนี้นะคะหลายๆคู่อ่ะอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดหรือว่า เขาเรียกอะไรดีมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอาจจะทำงานหนักไม่สบายอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะอ่ะ เป็นไพ่ของสุขภาพด้วยเป็นไพ่ของปัญหาอื่นๆด้วยได้เหมือนกัน สรุปว่ามันดีไหม สรุปว่ามันค่อนข้างที่จะห่างอะนะ แม้จะมีคู่อยู่ก็ตามนะ ความสัมพันธ์มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มันยังไม่มั่นคง มันไม่แน่นอน มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปต่อ หรือว่า จะอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันยังขึ้นขึ้นลงลง ถามว่าถ้ามันจบมันกลับมาเริ่มใหม่ได้ไหม คิดว่าไม่นะ แม่หมอคิดว่าคุณไม่น่าจะเริ่ม คุณน่าจะแบบ เอ่อ move on ไปข้างหน้ามากกว่านะ ถ้าได้ตัดแล้วคนเนี้ยก็คงไม่ได้กลับมาแล้วแหละ อืม คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง เขาน้อยใจคุณนะ แฟนคุณเหมือนเขาน้อยใจคุณนะ อืม อาจจะเป็นไปได้นะ มันมี มันมีความห่างๆอยู่ในความสัมพันธ์ สองเห็นสงครามเย็นอยู่ในนี้ มีเรื่องเข้าใจผิดกัน แต่ยังไม่ได้เคลียร์กัน และสองสัปดาห์นี้ก็ยังเคลียร์กันไม่ได้นะ ถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่ ส่วนใครที่ไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเป็นห่างๆต่างคนต่างอยู่ เหมือน safe zone ของตัวเองอย่างเงี้ยมากกว่า แต่มันมีความซับซ้อนในเซตของไพ่นะคะ ขอไม่ระบุละกันเนาะ อ่ะ รวมๆความรักโซโซการเงินดีนะคะ การลงทุนไม่ดี การงานอยู่ในระหว่างความตึงเครียด แต่ว่าคุณสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอน เพราะคุณเป็นคนฉลาดนะ แต่ค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึง สุขภาพที่จะต้องระวังก็คือกระเพาะนะคะ แล้วก็หัวใจ อย่ากินของหวานเยอะ กินน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีไพ่ มีไพ่ถ้วยที่ดีใบเดียวนะ แค่ใบเดียวเอง อืม แล้วก็ระวังการสะดุดหกล้ม ขาหัก นะ มันมีไพ่ของการผ่าตัดด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังนิดนึง ในเรื่องของอุบัติเหตุ อีกเกณฑ์ในการฝังเข็มฉีดยาด้วยเหมือนกันนะ หลายๆท่าน คำแนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์ Firefly Peace อ่า เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบใดๆก็ตามนะคะ จงเลือกที่จะ position ตัวเองหรือจัดวางตัวเองอะจัดวางใจของคุณน่ะ ให้มันอยู่ในจุดที่มันสบายๆ คุณไม่ต้องไปเร่งรัดในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้มันเป็นไปอย่างธรรมชาติ มันจะอยู่ในจุดที่สบายที่สุด ลองอยู่กับตัวเอง Divine Guidance เนี่ยนะคะ ก็เหมือนแบบ เออ ลองอยู่เงียบๆกับตัวเองดูซิ เสียงเล็กๆในใจ ลึกๆในใจของคุณเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่าเออ ควรดำเนินความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหน คุณลองไปในทิศทางนั้น แล้วก็เชื่อ เอ่อ spiritual ข้างในของคุณดูนะ อ่ะ คำแนะนำในเรื่องของการงาน เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของสัญญา บัญชีนะคะ การสื่อสาร การตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะว่า อืม มันอาจจะไม่ได้ใช้ เรียกอะไรดี เหตุผลน่ะ มันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า เขาบอกการตัดสินใจใดๆนะคะ สิ่งที่คุณควรทำคือต้องตัดสินใจด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์หรือว่าเซนส์ในสำหรับเรื่องของการทำงานและการเซ็นสัญญาต่างๆ อ่ะเขาบอกว่าให้ดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ อย่างน้อยๆก็คือสองรอบนะ อันนี้ก็คือให้เป็นไปด้วยความละเอียด การสื่อสารใดๆ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการสั่งงาน ให้ชี้แจงลงรายละเอียดลึกๆนะคะ ให้ชัดเจนในจุดที่มันผิดบ่อยๆ จุดที่มันมีปัญหาบ่อยๆ ให้คุณ clarify ให้มากที่สุดในการส่งสารนะจริงๆก็คือไพ่หนึ่งดาบกับคิงดาบนี่แหละ ไม่งั้นน่ะ ถ้ามันเกิดความผิดพลาดใหญ่โตขึ้นมา ถ้ามันเป็นเอกสารสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายและเงินมันอาจจะมี ถึงขึ้นลงขึ้นศาลติดคุกมีคดีความข้อพิพาทร้ายแรง หรือมีการปรับอะไรอย่างนั้นน่ะก็ได้เหมือนกันนะ ส่วน โอ้มีการเซ็นมีแนวโน้มในการเซ็นสัญญาเรื่องเอ่อบ้านที่ดินนะซื้อขายอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะแม่หมอว่ามีการพูดคุยกันค่ะ แต่อยู่ในระหว่างการตกลงและพิจารณานะคะ อ่ามีการพิจารณาลึกๆนะคะ สำหรับใครที่กำลังเรียนหนังสืออยู่หรือคาดหวังในการศึกษาต่อการเทคคอร์สการหาข้อมูลเพิ่มเติม สองอาทิตย์นี้คุณจะได้ข่าวดีแน่นอนให้ขยันทำไปเถอะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีเป็นข้อมูลที่ใช่และข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับคุณทำให้คุณตัดสินใจได้เป็นอย่างดีนะอ่ะนี่ก็คือคำพยากรณ์สำหรับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ การเรียนผ่านไปได้ดีแน่นอนแต่ว่าทำงานแล้วก็เรียนเนี่ยให้ระวังสุขภาพนะคะ ที่สุดนะไพ่สุขภาพไม่ค่อยดี ก็คือเหมือนแบบไม่ค่อยออกกำลังกายอ่ะกินเยอะน้ำตาลเยอะกินคาเฟอีนเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย ไม่ค่อยนอนหรือกินเป็นระเบียบสักเท่าไหร่ มีสิทธิ์เป็นโรคกระเพาะได้ง่ายมากนะคะอ่ะ ก็ เอาพยากรณ์ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่างคร่าวๆ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ